สวัสดีค่ะ มาตามต่อกันใน อี พี ที่ สิบห้า นะคะ วันนี้ย้ำอีกทีวันศุกร์นะคะที่ เก้า สิงหาคมนะคะ ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ หรือว่ารับชมนะคะผ่านทางช่องหลักมาแล้วนะแล้วก็มาติดตามนะคะ ในส่วนของช่องสำรองช่องนี้นะคะ Big Bear Thailand นั่นเองนะคะ ในส่วนของช่องหลักนะคะก็ยังคงนะคะ เปิดอยู่นะยังไม่ได้หายไปไหนเนาะเดี๋ยวถึงกำหนดเวลาที่แบบว่าเขาปลดล็อกแล้วก็แก้ไขอะไรได้นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเจอกันอีกทีในช่องหลัก Big Bear Korea Channel นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็มาพูดคุยกันนะคะที่ช่องสำรองนี้ก่อนแล้วกันนะ Subscribe กันไว้ค่ะ สั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่ลงคลิปใหม่ๆนั่นเองเนาะนะคะแอดมินลงคลิปทุกวันเลยวันละ สองถึงสาม คลิปประมาณนี้นะคะ ถ้าวันไหนที่แบบว่าติดธุระไม่สบายนะคะก็จะแจ้งให้ทราบทางหน้าช่อง YouTube นี้แหละนะคะอ่ะสำหรับใน อี พี นี้นะคะก็ นะจะนำเสนอหลาย อี พี แล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาสักทีนะมาคุยกันสำหรับ อี พี นี้นะคะมาเริ่มต้นที่นะคะในส่วนของไอ้ไข่ให้โชคก่อนแล้วกันนะคะ ไอ้ไข่ให้โชคนะคะมาดูเป็นรอบใหม่เลย สิบหก สิงหาคมรอบสอบนี้จะผ่านหรือเปล่าหรือว่าจะสอบตกนะคะลุ้นดูแล้วกันนะคะจะมีอยู่สองชุดเหมือนเดิมนะคะก็คือชุดนะคะ สองตัวนะคะสองตำแหน่งให้มาที่ หกศูนย์ หกสอง แล้วก็ หกแปด นะจะเห็นว่าเท่าที่สังเกตนะข้อมูลของไอ้ไข่เนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นเลขตามกระแสแทบจะทุกรอบเลยรอบนี้เลขติดหกนะเน้นที่หลักสิบนะก็จะเห็นนะคะว่านะคะรอบนี้เลขหกก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะคะหกศูนย์ หกสอง หกแปด ก็จะไปตรงกับ สูตรนะในการคำนวณ สิบบนนะคะสิบบนที่คำนวณได้เลขหกนะแล้วก็เข้ามาหลายหลายรอบแล้วรอบนี้จะเดินดีต่อไหมสำหรับสูตรสิบบนนะที่ได้ที่เลขหกนั่นเองนะคะหรือว่าแอดใต้ฟ้าก็ตามนะก็เป็นตัวเลขเด่นเน้นหกมาเหมือนกันนะคะมาดูในส่วนของชุดสามตัวค่ะให้มาแค่ชุดเดียวเป็นตัวเลขเรียงเลยนะคะห้า หก เจ็ดนะคะแล้วก็ตัดเล่นก็จะมีหก ห้า หก เจ็ด แล้วก็เจ็ด ห้านะคะนี่คือข้อมูลของไอ้ไข่ให้โชคนะคะมาดูต่อในส่วนของลับเฉพาะสายใบสีแดงๆนี้กันบ้างนะคะแอดมินขึ้นผลงานรอบที่ผ่านมาให้ดูหนึ่งสิงหาคมนะคะก็จะเห็นนะคะว่านะคะให้มาชุดสองตัวมีหก สี่นะคะชุดสองตัวมีหก สี่ก็ถือว่ามาที่ดิ่งล่างตัวกลับนะคะเพราะว่าดิ่งล่างผลคือสี่ หกนั่นเองนะคะอ่ะก็ลุ้นดูรอบต่อไปสิบหกสิงหาคมค่ะเขาให้ชุดสามตัวที่เน้นมาให้ก็คือเก้า ห้า สามนะคะแล้วก็ชุดสามตัวสำรองจองที่นั่งมาที่เก้า ห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง เก้าห้าเจ็ด นะคะ ส่วน สอง ตัวเด่นบนฟ้านะคะ มีชุดเด่นห้านะคะ สองตำแหน่งที่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าเก้า นั่นเองนะคะ ในส่วนของดิ่งล่างพระสุธาค่ะ เน้นเด่น แปด มาให้นะคะ สองตำแหน่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า และ แปดเจ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่นะคะ งบประมาณจำกัดเขาก็เน้นคัดมาให้ตามนี้แล้วนะ เก้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้า นั่นเองนะคะอ่ะรอบนี้จะสอบผ่านหรือไม่ลุ้นดูแล้วกันนะคะไปต่อที่ฝันเป็นจริงกันบ้างหลายท่านก็บอกว่าโอ๊ยฝันเป็นจริงไม่เป็นจริงมาหลายรอบแล้วนะรอบนี้จะเป็นอย่างไรนะคะหนึ่งสิงหาคมรอบที่ผ่านมานะคะในชุดที่สามตำแหน่งให้มาเจ็ดห้าเก้าเนี่ยไม่ผ่านนะคะแล้วก็ชุดสองตำแหน่งให้มาที่เด่นเจ็ดก็ยังคงไม่ผ่านนะรอบที่แล้วนะคะรอบใหม่สิบหกสิงหาคมมาดูชุดสามตัวค่ะให้มาที่สามห้าสองนะคะตัดเล่นจะมีห้าสอง ห้าสามแล้วก็สองสามนั่นเองนะคะแอบชอบส่วนตัวที่สองสามนะคะเป็นเลขวันเกิดนะคะของแอดมินนะสองสามแต่ว่าเท่าที่ดูแต่ละแต่ละงวดของแต่ละปีเนี่ยเลขตัวนี้ค่อนข้างออกยากเหมือนกันนะสองสามสามสองนะคะอ่ะนะคะมาดูอีกหนึ่งชุดค่ะจะเป็นชุดสองตำแหน่งวางให้ที่ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็หกห้าต้องบอกเลยว่าฝันเป็นจริงก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เป็นเลขที่แบบว่า ตามกระแสนะแต่ละรอบเหมือนกันนะอย่างเช่นหกห้าเนี่ยชนเด่นหลายแนวทางเหมือนกันที่เราพูดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นแอดใต้ฟ้าก็มีหกห้านะคะมาให้เห็นหรือว่าแม้กระทั่งไอ้ไข่ให้โชคชุดที่มีสามตัวเมื่อกี้ห้าหกเจ็ดนะคะตัดเล่นก็มีหกห้ามาด้วยนะคะแล้วก็ฝันเป็นจริงนานี้ก็ อ่ะฝันเป็นจริงนี้ก็มีหกห้านะคะถ้าไปเทียบแล้วหกห้าเนี่ยชน หลายสำนักหลายอาจารย์หลาย นักวิเคราะห์อยู่เหมือนกันนะคะอ่ะแล้วก็เมื่อกี้ขนมไทยเนาะในคลิป อี พี ที่แล้วนะคะที่เข้ามาสองรอบติดนะรอบนี้เขาให้มาแค่สี่ชุดมีสี่ ห้า สี่ หก ห้า หกแล้วก็ห้า เจ็ดก็ถือว่ามาชนที่ห้า หก หก ห้านี้ด้วยนะคะอ่ะเลขชนไม่ใช่ว่าเลขจะมานะนะคะเพราะฉะนั้นก็สติเยอะๆแล้วกันเนาะนะคะไปต่อที่นะคะอีกหนึ่ง ใบติวข้อสอบนะคะขอบคุณแหล่งที่มาด้วยสำหรับแอดมุกนะคะต้องบอกว่า เป็นข้อมูลที่ให้จริงเข้าจริงนะสำหรับสูตรนี้จะเป็นการวิเคราะห์หลักหน่วยบนนะคะหลักหน่วยบนจะเห็นว่าตามภาพเนี่ยนะคะแอดมินขึ้นข้อมูลย้อนหลังให้สี่รอบติดเลยตั้งแต่ภาพบนสุดจะเป็นสิบหกมิถุนายนนะคะให้มาที่สอง สี่กับแปดนะเขาเน้นที่หลักหน่วยบนย้ำอีกทีนะหรือรูปแบบก็คือ เอ่อ x x แล้วก็ สี่นะก็มาจริงๆที่ห้าศูนย์สี่ในรอบนั้นอ่ะไล่มาดูภาพล่างสุดเลยนะคะ หนึ่งขีดแปดขีดหกเจ็ด รอบที่ผ่านมาล่าสุดนะคะก็เน้นหลักหน่วยบนมาที่หนึ่ง สามกับเก้าผลปรากฏว่ามาที่เลขหนึ่งนะคะศูนย์สี่หนึ่งนั่นเองนะสี่รอบติดนะเวลาที่บิ๊กแบมนำมาเสนอเนี่ยจะผ่านไหมก็ลุ้นดูแล้วกันนะรอบล่าสุดบรรทัดล่างสุดเลยนะสิบหกสิงหาคมหกเจ็ดค่ะเน้นที่หลักหน่วยบนนะคะศูนย์ ห้าแล้วก็เจ็ดนะรูปแบบจะต้องเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ็ด เท่านั้นนะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คือหลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนนะคะหามาใส่นะคะก็จะได้รูปแบบตามนี้ศูนย์ ห้า เจ็ดจะเป็นอย่างไรอ่ะลุ้นดูแล้วกันว่าจะผ่านต่อเป็นรอบที่ห้าหรือไม่อย่างไรนะคะ ปิดท้ายกันด้วยนะคะในส่วนของเจ้านี้และกันเพราะว่าเป็นหลักหน่วยบนเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นะคะจะเป็นการนำข้อมูลของสองอาจารย์สองเซียนมาวิเคราะห์ก็คือแอดคูเมืองนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งภาพขวามือที่เขียนด้วยลายมือเนี่ยแอดมินไม่ทราบเจ้าของข้อมูลเหมือนกันว่าคือใครต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะคะแต่ว่าสรุปง่ายๆเลยก็คือนำสองแนวทางนะที่เป็นหลักหน่วยบนแม่นๆมาชนกันนะคะซึ่งปรากฏว่ารอบที่ผ่านมานำสองแนวทางนี้มาชนกันนะชนได้สองสูตรสองชุดด้วยกันก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า นะคะผลบนออกศูนย์ สี่ หนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าชุดที่เข้านะคะก็คือชุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะที่มาที่ศูนย์ สี่ หนึ่ง นั่นเองเนาะสำหรับรอบนี้นะคะก็ให้มานะเป็นหลักหน่วยนะหลักหน่วยบนชนกันที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ นั่นเองนะคะก็จะเห็นว่าเมื่อกี้เราพูดนะในส่วนของหลักหน่วยของแอดมุกไปแล้วนะคะที่ให้มาที่ศูนย์ ห้า กับเจ็ดมันจะเป็นตัวเลขคนละชุดเลยนะ แอดมุกเนี่ยศูนย์ ห้า เจ็ดในส่วนของชนสองแนวทางนี้ให้มาที่สามกับสี่นะเพราะฉะนั้นเดาได้เลยแบบไม่ต้องคิดยากเลยจะต้องมีแนวทางใดแนวทางหนึ่งที่หลุดอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวเลขไม่ชนกันนะคะ นะก็เดี๋ยวลุ้นดูแล้วว่าอ่าแล้วกันนะคะว่าใครจะอยู่ใครจะไปสำหรับหลักหน่วยบนนะคะอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันหลายท่านปรึกษาแอดมินมาเยอะมากเลยบอกว่าพี่อายุ สี่สิบห้าสิบ แล้วแนะนำเป็นเซรั่มหรือครีมตัวไหนดีอยากใช้ของเกาหลีเห็นว่าของเกาหลีเนี่ยเป็นสินค้าดีมีคุณภาพนะคะต้องบอกว่าถ้า สี่สิบห้าสิบ แล้วก็อยากได้เนื้อเขาเรียกว่าเซรั่มนะอะนะครีมหรือว่าเซรั่มที่แบบเนื้อบางเบาแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะเป็นตัวขายดีด้วยนะคะก็คือ Medipeel Luxury ยี่สิบสี่ เค Gold Ampoule นะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ เนื้อค่อนข้างเข้มข้นแต่พอทาไปแล้วนะจะบางเบาและซึมง่ายนะเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวไม่เหนอะหนะตัวนี้หลักๆเลยจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวนะคะที่บำรุงต่อเนื่องเป็นประจำเนี่ยนะคะเด้งฟูอิ่มน้ำแล้วก็ต้องบอกว่าไม่แห้งไม่เหี่ยวนะนะคะเราดูแลดีๆแบบนี้หน้าเราก็จะอยู่กับเราแบบไปนานๆแบบอ่อนเยาว์นะไม่แก่กว่าวัยนะคะท่านผู้ชมบำรุงเนื้อเยื่อนะคะให้แข็งแรงนะคะแล้วก็กระชับรูขุมขนทำให้ผิวแน่นฟูมากยิ่งขึ้นนะคะเซรั่มทองคำตัวนี้นะคะช่วยลดริ้วรอยได้ดีมากๆเลยซึ่งต้องบอกว่าเซรั่มตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่นำเข้าจากเกาหลีนะหน้าใสๆแบบเกาหลีนี่เลยนะแล้วก็ไร้ริ้วรอยนะถ้า ทาเนี่ยเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเช้าและก็เย็นนะคะลงเซรั่มตัวนี้ก่อนทาครีมตัวอื่นเลยนะคะท่านผู้ชมลงลงเป็นตัวแรกสุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจก็ทักสั่งกันเข้ามาได้เลยนะตามช่องทางที่ขึ้นให้นะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้หรือท่านใดนะที่ กดติดตามกดถูกใจเพจ Facebook ไว้แล้วก็ทักเข้ามาทางข้อความของเพจ Facebook ก็ได้นะคะตัวนี้ต้องบอกว่าใกล้จะหมดแล้วด้วยนะคะเพราะว่าสต็อกที่โกดังก็หมดแล้วเหลือไม่กี่ขวดแล้วนะท่านใดอยากลองก็ลองดูนะคะเป็นตัวที่แอดมินก็ใช้เป็นประจำอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้นะคะยังไม่พอนะแนะนำซื้อคู่กับนะในส่วนของตัวครีมถ้าท่านผู้ชมยังไม่มีครีมตัวไหนใช้นะลงเซรั่มก่อนแล้วค่อยตามด้วยนะตัวครีมนะที่เป็นกระปุกสีขาวกับกระปุกสีดำที่แอดมินพูดไปบ่อยๆนะเซตคู่ต้านฝ้าหน้าใสตัวนั้นนะคะตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทไซส์สิบกรัมนะคะซื้อขาวกับดำไปทาพร้อมกับตัวเซรั่มได้เลยนะอย่างที่บอกว่าลงเซรั่มก่อนนะลงเซรั่มเสร็จแล้วตอนเช้าให้ลงกระปุกสีขาวนะส่วนกลางคืนลงเซรั่มแล้วก็ลงตามด้วยตัวสีดำนะคะตามนั้นเลยนะคะขอบคุณค่ะ